สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .3 นะครับ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของโทนสีอยู่นะครับ แต่เราจะ วาดผลไม้นะครับแทนในโทนสีร้อนกัน เริ่มกันเลยนะครับผม อย่างแรกนะครับครูจะวาดส้มก่อน ส้มก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มี กลมๆนะครับ วาดทรงกลมขึ้นมาก่อน กากบาทไว้ แบบนี้ ต่อมาแตงโมนะครับ แตงโมอยู่หลังส้มนะครับ เห็นไหมครับ ส้มแตงโม อีกอันหนึ่ง เอาอะไรดีมะเขือ เป็นมะเขือเทศแล้วกัน มะเขือเทศนี่ถือว่าเป็นผักนะครับไม่ถือเป็นผลไม้นะ แต่อยู่ด้วยกันได้โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลงสีกัน เริ่มต้นนะครับเอาลงสีง่ายๆเลยครับ มะเขือเทศนะครับสีแดง ครับ เราใช้สีแดงนะครับ นักเรียนตามครูได้เลยนะ นี่ป้ายแบบนี้ออกไปมะเขือเทศนะครับ ป้ายเสร็จปุ๊บล้างน้ำครับ นำน้ำเปล่าๆมาเกลี่ยสีนิดนึง แบบนี้ครับ แล้วปล่อยเลยนะครับตรงนี้เราจะเหลือพื้นที่สีขาวไว้นิดนึงนะครับ ได้ไหมลูกโอเคนะครับ จากนั้น มาแตงโม นะครับ เราจะมาทำแตงโมกันนะครับ สีแดงนะครับ ใส่เนื้อสีไปแบบนี้ล้างพู่กันให้สะอาดนำน้ำเปล่าๆมาเกลี่ยนะครับ แบบนี้ นะครับ เพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับสีอ่อนไปหน่อย แตงโมนะครับ ต่อมาสีส้ม นะครับ ส้มก็ต้องสีส้มนะครับ เราใช้สีพื้นๆก่อนนะครับเรายังไม่ผสมสีอะไรมากมาย ทำส้มเลยนะครับสีส้มนะครับ คุณลงสีแบบนี้นะครับ จากนั้นล้างพู่กันให้สะอาด นำน้ำเปล่าๆมาใส่ แบบนี้ เห็นไหมครับ จากนั้นเดี๋ยวครูจะปล่อยให้แห้งสักครู่นะครับเดี๋ยวครูจะมาเก็บรายละเอียดกัน โอเคครับ ครูหยุดเวลาไว้นะครับตอนนี้งานของครูแห้งแล้วนะครับ ครูจะเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เปลือกนะครับ เปลือกของแตงโมจะมีสีเขียวนิดนึงนะครับยังไงก็ต้องมีนะครับ ถึงจะเป็นสีโทนร้อนแต่เราสามารถแทรกสีโทนเย็นเข้าไปได้นะครับในปริมาณนิดๆหน่อยๆนะครับ แบบนี้ สีเขียวนะครับ แต่ก็ยังเหลือพื้นที่สีขาวด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ครูจะใช้สีเข้มๆนะครับใช้สีน้ำเงินนะครับ ใช้สีน้ำเงินผสมสีน้ำตาล นะครับหลายคนมักจะได้ยินคำว่า dark blue นะครับก็คือเป็นสีน้ำเงินผสมน้ำตาล มาเก็บรายละเอียดนะครับ นี่ เก็บตรงนี้นะครับ จากนั้น ทำเม็ดนะครับ จากนั้นนี่ใส่ ตรงนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำ มะเขือเทศให้เสร็จนะครับเดี๋ยวสักครู่ ทำมะเขือเทศเลยสีเขียวนะครับ ครับใส่หยักๆๆไว้แบบนี้นะครับลอยๆขึ้นมาหน่อย นะครับได้เป็นมะเขือเทศแล้วนะครับ ทำเงาที่พื้นนิดนึงนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ ผลไม้โทนร้อนของเรา นะครับ ยากไหมครับไม่ยากนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ